หลังนี่หายครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ มายามบ่วงหนูกันครับพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่สี่ครับ มื้อนี้ก็ว่าสิเก็บเลยละครับพี่น้อง ใส่ไว้หลายมื้อเลยครับ กะจักมื้อนี้สิมีความหมานให้บ่ครับ มื้อเก็บครับ ไปครับ ไปลุ้นนำกันครับ 2 โมงเลยครับพี่น้อง หนาวแฮงครับทางบ้านครับ ก็เลยมาสวยนะครับ หลังแรกก็บ่ผ่านเลยครับ ต้องซูมมาตามเลยครับพี่น้อง นี่ครับ หลังที่สองครับพี่น้อง คือจั่งถืกคนย่างเหยียบครับ โอ้ นี่หลังที่สาม หม่องนี่ก็ร่องรอยที่ถืกเมื่อวานเลยครับ บ่ได้ใส่ครับพี่น้อง บ่วงขาดครับ นี่ครับ มาหลังที่สี่เลยแล้วครับพี่น้อง คือเก่าอยู่ครับ ครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง มื้อเก็บสิมีความหมานบ่ครับ นั่นเด้ครับพี่น้องครับ มีโตเลยครับ แต้มแรกของมื้อนี้ก็เป็นหนูท้องขาวครับพี่น้อง <laughs> ตัวน้อยแฮง ถืกได้จังไดบ่ครับ ครับ นี่อยู่นี่อีกหลังหนึ่งครับ คือเก่าอยู่ครับพี่น้อง บ่ซูนเลยครับ ทางพู้นอีกสองหลังครับ บ่ซูนคือกันครับพี่น้องครับ เบิดเลยบ่หนูใหญ่ครับพี่น้อง นี่ก็คือเก่าอยู่ครับ เงียบอยู่ครับพี่น้อง อู้ ตำอีกอยู่ครับ เมื่อวานก็ตำ มื้อนี้ก็ตำครับ หลังนี้ครับ เอาไว้โดนๆ ก่อนครับพี่น้อง จั่งมาใส่อีกครับ หม่องนี่สองมื้อ ตำทั้งสองมื้อครับ สองมื้อตำ โอ้ มื้อนี้ก็ตำอีกคือกันครับ ใส่มื้อแรกบ่ตำบ่ซูนเลย ตำอยู่ติดกันสามมื้อครับ บ่เอาเลยครับ นี่มาหลังนี้ครับ หลังนี้ได้ไปแล้วครับพี่น้องตัวหนึ่งครับ บ่ผ่านเลยครับมื้อนี้ครับ อุ้ย หลังนี้หายครับพี่น้อง เบิ่งติละครับ ยังแต่คันครับ ร่องรอยถืกครับพี่น้อง อู้ ผมว่ามีคนเอาแท้ครับพี่น้อง พู้นครับ อู้ คนเอาแท้ครับพี่น้องครับ โอ้ มีคนเลาะก่อนเลยครับพี่น้อง สมพอแล้วครับ เห็นร่องรอยแถวทางพู้นครับ มีคนเหยียบบ่วงครับพี่น้อง เสียดายแฮงครับ อู้ย สิได้ก็บ่ได้ครับ อู้ บ่แม่นใส่น้อยดอกเด้อครับพี่น้อง ไปครับ ไปเก็บกันต่อครับพี่น้องครับ เขาเจ้าเอาไปก่อนเลยครับ หลังนี้ครับ หลังนี้คือเก่าครับ โอ้ เสียดายแฮงเด้อครับพี่น้อง มาบ่ทันเขาเจ้าครับ เจ้าเลาะยามคืนบ่ครับ เอาหนูผมไปแล้วครับตัวหนึ่งครับ โอ้ย แถวนี้ก็เงียบเลยครับ ข้างในอีกหลังหนึ่งครับ บ่ซูนบ่ตำเลยครับพี่น้อง นี่ครับ หม่องนี้อีกหลังครับพี่น้อง พู้นครับ ทางพู้นอีกสองหลังครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งหลังนี่ติละครับ ถืกเหยียบครับพี่น้องครับ ถืกคนย่างเหยียบครับ โอ้ พู้นครับ ร่องรอยคนย่างมาครับ พู้นครับ คนที่เอาหนูบ่วงที่ถืกนั่นแหละครับพี่น้อง อู้ แปลว่าเขาเจ้าเลาะก่อนเลยครับ แนวผมเฮ็ดหมายไว้นำนะครับพี่น้อง พู้นครับ ย่างเบิ่งแต่แถวหมายที่ผมเฮ็ดก็เบิดเลยติละครับ ต่อครับ เก็บกันต่อครับพี่น้อง มื้อนี้คือสิบ่มีความหมานดอกครับ อุ้ย นี่ครับ หลังนี้ก็คือเก่าครับพี่น้อง มื้อเก็บก็บ่หมานไซส์ใหญ่ให้แน่ครับ หลังนี้ก็คือเก่าครับ นี่ครับ อีกหลังหนึ่งอยู่นี่ครับพี่น้อง คือเก่าครับ หลังนี้ตำซูนซุมื้ออยู่ครับ แต่บ่ได้มันครับพี่น้อง บ่ถืกเลย มันบ่เข้าบ่วงเลยครับ นี่ครับ หม่องนี้ก็ถืกย่างเตะบ่วงเลยครับพี่น้อง พู้นครับ บ่วงล้มเลยครับ โอ้ย พู้นครับ ร่องรอยเพิ่นมาครับ คนเอาหมาย่างบ่ครับพี่น้อง ยังอยู่สองคันสุดท้ายแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ หลังหนึ่งครับ เป็นหลังสุดท้ายครับพี่น้อง มีความหมานให้บ่หลังสุดท้าย นี่ครับพี่น้องครับ หลังสุดท้ายครับ คือเก่าอยู่ครับ นี่แหละครับพี่น้อง เก็บกู้แล้วแหละครับ เสียดายแฮงครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ สิได้หนูสองตัวก็บ่ได้ครับ คือสิเป็นไซส์ใหญ่แล้วครับพี่น้อง เขาเจ้าเอาไปครับ เขาเจ้าเอาหมามาไล่บ่ครับ เสียดายแฮงครับพี่น้อง ก็ยังตัวเดียวครับ ตัวน้อยแฮงครับพี่น้อง เขาเจ้าบ่เอาครับ หนูท้องขาวครับ ตัวน้อยแฮงครับ เพิ่นเลยจ่งเอาไว้ให้ครับ มื้อเก็บก็จักสิว่าหมานหรือบ่หมานนะครับพี่น้อง ไปครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละครับ จั่งใดก็ฝากพี่ป้าน้าอาซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ